สวัสดีครับ มาไม่ดีหรอ มันมาแค่3ตัวนะครับ <laughs> ที่ผมบอกว่า4ตัวไม่ใช่นะ มา3ตัว ตัวละครเริ่มเยอะแล้วนะ ต่อไปเล่นตัวที่2นะครับ ถ้าโพสน้องมีแค่นี้เหรอ ยังไง <laughs> จบแล้วเหรอ อ๋อ เฮ้ย ทำไมมันน้อยจังอ่ะ นางแค่เอามือมาคุมอกครับ ก็จบเลย มา3ตัวนะครับ แล้วก็มา3เนื้อเรื่องด้วยนะครับ เนื้อเรื่องด้วย เนื้อเรื่องก็3เนื้อเรื่องเหมือนกัน มาติดต่อกันด้วยครับ 3-4 วันก็จะมาแล้วนะครับ แป๊บเดียวเอง ผมไม่แปลกใจหรอกที่มันอัปเดตแม่ง7กิก 7กิก คุณผู้ชม คิดดูดิ เกือบ8กิกอ่ะ ก็ว่าอายุอัปเดตอะไรเยอะจัง เนื้อเรื่องตัวละครนะอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้ย อีนี่ท่าเยอะจริงๆ ข้อมูลอะไรเยอะแยะหมดเลย โอ้ย ได้น้อยหน่อย คงจะหมดแล้วล่ะ ขอแม้แต่ชีเมตาเทนาโนนี โอเค สุดๆ รอบนี้ขากางเกงเท่ากันนะครับ ออกแบบมาดี ทำอะไรมันเท่ากันบ้าง โธ่ โอ้โห ผมเป็นชุดที่3แม่งสวยเลย มันเหมือนชุดมันสมบูรณ์ขึ้นอ่ะ ไม่ใช่ชุดครึ่งๆกลางๆอะไรอย่างนั้นนะ ชุดสมบูรณ์ขึ้น ชุดนี้ยังเท่ แต่ว่าเติมเงินนะครับชุดนี้ ทำใจ ไม่รู้ผมจะเปิดหรือเปล่าตัวละครพวกนี้ เพราะว่าเพชรผมมันเหลือน้อยเดียวเอง เปิดเล่นเยอะเนาะ ก็จะหมดไปแหละ เรื่องธรรมดา ดูเนี่ยต้องดูเยอะหรอก ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรมากหรอกแค่ต้องทำอีกหลายตัวนะครับ ก็ค่อยทำไป ไม่รีบ ถ้ารีบแม่งชิบหาย มองไม่ค่อยเห็นเนาะไอการแนะนำตัวละครเนี่ย เห็นไหม มันดำมันบังมันมองไม่เห็นเลย เพื่ออะไรวะ ไปเริ่ม มี3ด่านเหมือนกัน อาจจะสอนไม่เหมือนกัน กดเลยเราดูท่าแอคนางมาแล้ว นางใช้เวลาแอคนานหน่อย เอามือมาคุ้มอกแล้วเอาแขนลง ธรรมดามาก
勝利こそが私たちの誓いです。
อุ้ยแต่ว่าท่าเปิดตัวไม่อลังการวะ
いけ！
ยังไงอ่ะ เฮ้ยให้กูกดอะไรอ่ะ
それ！いけ！
อุ้ยงงนะเนี่ย
集え、暁の光！それ！当たれ！いけ！当たれ！ふっ、カラスバのように輝け！翼よ羽ばたけ！
อุ้ย
紅蓮のように咲き乱れろ！彼方まで越えゆけ！
มันมีท่าเยอะกว่าที่คิด
進みましょう。降りかかる苦難がすべてなくなるまで。
แม่งโคตรเท่ คุณจะเท่ไปไหนครับ เกินไปบางทีเกินไป เสียเพชรอีกแล้ว เสียการ์ดอีกแล้ว
勝利こそが私たちの誓いです。
ว้า
集え、暁の光。
เอ้ย
当たれ。いけ、カラスバのように輝け。紅蓮のように咲き乱れろ。彼方まで越えゆけ。
ทำไมตายไม่กดอย่างยากเลย
進みましょう。降りかかる苦難が全てなくなるまで。
ว้า ร้อนจังวะ เป็นบ้าอะไรเนี่ย
勝利こそが私たちの誓いです。それ、集え、暁の光。カラスバのように輝く翼よ羽ばたけ。集え、暁の光。集え、暁の光。集え、暁の光。
อืม
集え、暁の光。
อ๋อ
カラスバのように輝け。紅蓮のように咲き乱れろ。彼方まで越えゆけ。
โอเค
進みましょう。降りかかる苦難が全てなくなるまで。
เล่นยากว่ะ เล่นกดทำไมตายยาก โอเคก็ถือว่าหมดแล้วนะหมดแล้ว ไปเข้าช่วงของไล่เล่นด่านที่เหลือก่อน ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ไม่มี ไอ้ด่านพวกนี้มาไหมนี่จะมายังไม่มาโอเค ไปเล่นตัวนี้ โอ้ยสวยจัง นี่ไงชุดใหม่ ดูท่าการแอคชั่นนางนี่มีไหม เหมือนเดิม กดข้าม
勝利こそが私たちの誓いです。いけ！
อุ้ย
集え、暁の光。
เฮ้ย
翼よ羽ばたけ。
มันกดทำไมตายไงวะ
当たれ。翼よ羽ばたけ。いけ！翼よ羽ばたけ。
เฮ้ยมันกดทำไมตายยังไงอ่ะไอ้เหี้ย
それ。翼よ羽ばたけ。
ไม่ใช่แบบนี้
それ。当たれ。いけ！集え、暁の光。
เออ
いけ！カラスバのように輝け。はあ、翼よ羽ばたけ。
กูใช้ท่าอื่นไม่เป็นเหี้ย
当たれ。いけ！それ。集え、暁の光。いけ！紅蓮のように咲き乱れろ。はあ、彼方まで越えゆけ。
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
それ。当たれ。いけ。集え、暁の光。それ。翼よ羽ばたけ。カラスバのように輝け。
กูใช้ได้ครั้งเดียวจบเลย
進みましょう。降りかかる苦難がすべてなくなるまで。
อะไรวะ แม่งทำไมตายจะยากมันแหลกด้วยมันเล่นยาก โอเค โทษมันเล่นยากไป โอ้ทำไมตายแม่งต้องจับจังหวะเว้ย แล้วจับจังหวะแม่งอย่างยากเลย เหี้ยอย่างเหี้ยเลยอ่ะ โอ้ยร้อนจัง ร้อนมากนะครับ
勝利こそが私たちの誓いです。当たれ。それ。当たれ。それ。はあ。当たれ。それ。いけ。
นกฟีนิกซ์ ตีแรงๆหน่อยเพื่อนตีแรงๆหน่อย
それ。
โอ้ยแม่งก็ตายยากตายเย็นนะเว้ยอื้ออื้ออื้อ
いけ。
อื้อ
当たれ。それ。
ตายสิครับตายสิครับ สวย
集え、暁の光。
ไปจบแล้ว
進みましょう。降りかかる苦難がすべてなくなるまで。
ร้อนชิบหายเลยอ่ะ ตรงนี้ต้องรอเนื้อเรื่องกับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ไม่มีนะ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้มี แต่ไม่เกี่ยวกับการอัปเดตใหม่นะ ไม่เกี่ยวกัน เกี่ยวกับที่ผมมีตัวละครมันต่างหาก ไปไพ่นกกระจอกไม่เล่นนะ ไอเนี่ยมันต้องเล่นไหมอันนี้ ดูยังไงมันก็ต้องเล่นนะ เอาตรงๆนะ ไปลุย ชุดว่ายน้ำ มันเหมือนชุดสงกรานต์นะครับ ไม่มีอะไรให้ดูเลย ก็กดข้ามไปนะไม่สน ต้องกดข้าม อัปเดต7กิกแม่ง ต้องอัปเดตกิจกรรมหามันนี่ อัปเดตเยอะมาก <laughs> เล่นจนตาแฉะไปเลย แล้วเขาไม่โผล่มากูกดออกแล้ว ระวังเลยมันดิ เอ้ย อันนี้กูบ่นคนเดียวเดี๋ยว อะไรกูวะเนี่ย รับมา ขอบคุณหลายๆเด้อ จบ <laughs> ส่วนอันนี้ไม่เล่นนะ อันนี้ไม่เล่น อันแรกก็ไม่เล่น อันนี้มันเป็นอันเก่าเว้ย แต่ว่ามัน เอาของอันใหม่มาขายนะ เป็นด่านเก่าเปี้ยนะครับ ไม่เล่น <laughs> อันนี้ต้องเล่นนะ อะไรอ่ะ ของใหม่ เล่นผ่านแล้วมันต้องเล่นก็ได้มั้งใช่ไหม มันเป็นคลิปสอนนะสอนเฉยๆไม่เล่นซ้ำแล้วกัน ไม่เล่นซ้ำจบ อุ้ย ตัวใหม่ ตัวใหม่
この戦い。
ต่อไปที่ตีแรงก็น้องน้ำแข็ง น้ำแข็งตัวใหม่
戦場に。
แล้วก็ตัวนี้
私の敵とな。
ตีแรงอะนะ ไม่ใช่อะไร โอ๊ย เจ็บแขน เฮ้ย เร็วๆดิ มันเลย20นาทีแล้วเร็ว มันจะเลย20นาทีแล้ว
勝利こそが私たちの誓いです。
เกมแมปใหญ่เกินอ่ะแหลกดิ
はあ、集え、暁の光。静かに滅びなさい。行け。ふっ、それ。カラス葉のように輝、黎明のように貫け。
終わりです。
นั่นแหละสวย
彼方まで
อือ
越えゆけ。
อือหือโคตรเหลี่ยม
さあ、永遠へと歩みなさい。
ผมเอาน้ำแข็งมาช่วยเลย
九龍は生き続ける。
อือ จบ
九龍の未来を共に見届けましょう。
เหมือนได้ยินกูบ่นอะว่ามัน <laughs> จะ20นาที ผ่านเร็วๆเลยเว้ย โอ้ตีแรงตีแรง อันนี้มันเป็นระโหมดยากครับ ซึ่งผมจะเล่นแค่ครั้งเดียวพอ เพื่อเอาไอ้สติกเกอร์เนี่ย แค่นั้นเลยนะครับ ที่เหลือก็ไม่เล่นแล้วนะ เพราะว่าไม่เกี่ยวอะไรกับผมแล้วไม่เอาแล้ว กาชาโอเค พรุ่งนี้ก็เป็น อันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ไว้ก่อน ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยครับ